อ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาถอนเงินนะครับอ่าหลังจากที่ถอนไปแล้วเมื่อวานนะครับ ก็กะว่าจะรออีก อ่าอีกสองวันก็จะได้ถอนนะครับ แต่ว่า พอดีว่าได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่าหนึ่งแสนสามหมื่นสี่อ่าสามหมื่นหนึ่งพันนะครับ สองร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับ พอดีว่า ได้ค่าคอมมิชชั่นจาก เพื่อนเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาสมัคร ต่อด้วยนะครับ ก็ขอขอขอบคุณมากนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำคลิป อถอนครั้งที่ ครั้งที่ห้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ ว่าครั้งที่เท่าไหร่ อ่ะครั้งที่ห้านะครับ ครั้งนี้นะครับ ก็จะมาถอนให้ดูกันนะครับ เดี๋ยว ผมจะถอนออกมาหมดเลยนะครับ ยอดนี้นะครับ ก็จะถอนออกมาหมดเลยนะครับ ก็จะ อัปเดตการถอนไปด้วยเลยนะครับ ว่าเข้าเข้าเร็วเหมือนเดิมไหม ยังเข้าอยู่ไหมนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ผมมียอดอยู่ที่ แสนเจ็ด นะครับ ตอนนี้แสนเจ็ดกว่านะครับ ก็จะมา ถอนกันเลยนะครับ โอเคครับ ไปที่ถอนเงินเบิกเงินนะครับ อ่ะผมก็จะถอนเอาหมดเลยนะครับ ยอดนี้นะครับ แล้วก็กดที่เบิกนะครับ เมื่อขึ้นหน้านี้มาแล้วเนี่ย ก็ให้เช็คกระเป๋ากระตัง บิตคอยน์ก่อนนะครับ ว่าตรงกับที่เรา มีจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่า พักหลังนี้ก็เห็นว่าเป็นมันวงมันแวร์มากันเยอะนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเช็คกันให้ดีนะครับ แล้วก็กดถอนได้เลยครับ เมื่อเช็คดีแล้วนะครับ กดถอนได้เลยครับ พอถอนแล้วเนี่ย ก็จะมีโค้ดสีเขียวนะครับ ขึ้นมาแจ้งว่า เราได้ถอนไปแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้โค้ดตัวนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ คือเว็บเขาส่งไปแล้วนะครับ ก็ให้เราไปเช็คที่กระเป๋าบิตคอยน์ของเรานะครับ อ่ะได้เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเข้ามาแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่า เขาได้ส่งมาแล้วนะครับ ก็ยัง confirm ว่าเว็บนี้นะครับ ก็ยังเข้า เข้าจริงจ่ายจริงอยู่นะครับ เงินยังจ่ายจริงอยู่นะครับ แล้วก็เข้าเร็วเหมือนเดิมอยู่นะครับ ปกตินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะมาถอนให้ดูครั้งที่ห้าแค่นี้แหละครับ แล้วก็ก็ อีกอย่างต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ ได้มาสมัครต่อจากผมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ให้ผมได้ค่าคอมมิชชั่นมา บ้างนะครับ ก็ ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ